เจอมาเยอะแล้วล่ะ น่าจะเป็นความเหงาความโดดเดี่ยวที่อยู่ในบ้าน
อืม
หรือว่าไม่ได้พูดคุยกับใครอย่างเงี้ยค่ะน่าน่าจะเป็นปัจจัยที่ที่ก่อให้เกิดโรคซึมเศร้ากับเขาได้
ค่ะ
เขาอาจจะไม่ได้ใช้แค่ยากับต้นไม้นะอย่างที่รู้กันนะ แต่ว่าเขาใช้สิ่งที่เรียกว่ากล่องกล่องความหวัง คือเขาให้ผู้ป่วยซึมเศร้าไปอะค่ะ แต่ก็เป็นกล่องกล่องนึงแล้วเขาบอกว่าอ่ะสองอาทิตย์กลับมานะ ช่วยใส่สิ่งที่มีความสุข ปรากฏว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ที่ที่จิตแพทย์ท่านนั้นทำอะค่ะมีมีอาการลดยาได้เร็วขึ้น
สวัสดีค่ะ พบกับตั๊กดนัยาพงศ์พุทธิวัฒน์ในรายการสูงวัยวาไรตี้ รายการที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับพี่ๆวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิต ด้วยความรู้ดีๆ ในเรื่องของการดูแลทั้งสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะช่วยให้เราอยู่ในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะ และในช่วงต้นรายการวันนี้ค่ะ ตั๊กชวนพี่ๆวัยเก๋าและคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมเรียนรู้ดีๆค่ะ อยู่กันริมทะเลแบบนี้นะคะ ชวนมาอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมทางทะเลค่ะ ไปเรียนรู้กันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ เก๋ายกก๊วน ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะ พาพี่ๆวัยเก๋านะคะ ออกมาท่องเที่ยวเรียนรู้กันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอค่ะ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ตอนนี้ค่ะ อยู่กับคุณเอฟค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณเอฟคะที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองใช่ไหมคะที่นี่ตั้งอยู่บริเวณไหนคะ
ครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเลยนะครับ สู่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงนี้ก็คือในส่วนของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอครับในส่วนของอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เราตั้งอยู่ตำบลคลองวานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งจริงๆแล้วเรามีจุดให้เข้าชมหลักๆอยู่ด้วยกันสองจุดนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากออีกจุดหนึ่งคืออาคารดาราศาสตร์และอวกาศซึ่งห่างจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอเลียบชายทะเลไปทางขวามือประมาณห้าร้อยเมตรนะครับซึ่งเราเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราพามาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอก่อนเลยตรงนี้เนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะเปิดมาให้ความรู้ยังไงบ้างคะ
ครับผม ตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็มนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ ให้ น้องๆนะครับหรือผู้สูงวัยนะครับได้เข้าชมนะครับถ้าเป็นผู้สูงวัยนี่เราเข้าชมฟรีเลยนะครับหกสิบปีขึ้นไปนะครับเข้าชมฟรีนะครับแล้วก็มีสัตว์น้ำเราแบ่งออกเป็นจากขุนเขาสู่สายน้ำจากสายน้ำสู่ท้องทะเลนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าชมที่นี่เราขึ้นไปแล้วนะครับก็คือผ่านป่าไม้สู่ใต้ดินกลิ่นธรรมชาติในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ได้ชมกับปลาน้ำจืดก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ข้ามสะพานไปนะครับแล้วก็จะไปชมกับในโซนของน้ำเค็มนะครับซึ่งเรานำสัตว์น้ำจากฝั่งอ่าวไทยฝั่งทะเลอันดามันนะครับมาจัดแสดงให้ได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นปลาที่เป็นอันตรายเช่นปลาสิงโตนะครับปลาเศรษฐกิจนะครับเช่นปลาเก๋าหางซ้อนนะครับแล้วก็ปลาสวยงามต่างๆนะครับในจุดนี้ให้ได้ชมกันทุกวันเลย
อันนี้ถ้าแนะนำการท่องเที่ยวในหนึ่งวันเนี่ยแนะนำยังไงบ้าง
ครับเราก็สามารถที่จะมาเข้าชมได้นะครับก็คือในหนึ่งวันนี้ก็คือชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะครับก็คือสามารถที่จะเข้าชมอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับพาไปดูดูปลานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งแต่ละวันเนี่ยเราจะมีการโชว์ดำน้ำให้อาหารปลาจากนักประดาน้ำด้วยนะครับซึ่งมีสองรอบต่อหนึ่งวันนะครับก็คือในรอบเช้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับบริเวณอุโมงค์ปลาแล้วก็ในรอบบ่ายบ่ายสองนะครับบริเวณบิ๊กแทงนะครับซึ่งแต่ละรอบใช้เวลาในการโชว์แค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะครับอันนี้คือดาวทะเลนะครับซึ่งเราจะไม่เรียกว่าปลาดาวเพราะว่าปลาจะเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง
เรียกว่าดาวทะเล
อันนี้เรียกว่าดาวทะเล
เรียกว่าดาวทะเล
นะครับซึ่งอาหารของดาวทะเลคืออะไรครับก็คือถูกต้องคือหอยครับหอยแครงหอยแครงเป็นๆเนี่ยนะฮะเราเอาไปโยนไว้เดี๋ยวเขาก็จะกินเองนะครับเขาสามารถที่จะปอกเปลือกหอยแครงได้เองโดยอัตโนมัติ
อ๋อเราโยนไว้เฉยๆแล้วมันปอกเปลือกแบบนี้เลย
ใช่ใช่ครับเพราะว่าตรงตรงตรงไอ้ตรงกลางเนี่ยครับเขาสามารถที่จะนั่นได้ครับผมผมผมจับให้ดูได้ครับอ่าใช่ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาใช้เดินนะฮะตรงนี้ใช้เดินที่เป็นเท้าของมันใช้เดิน ในจากนี้เราจะนั่ง รถไฟเล็กหรือรถรางนะครับเพื่อที่จะไปชมนะครับจุดต่างๆของอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณ หว้ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งเราจะใช้คอนเซปต์ว่านั่งรถกินลมชมทะเล at หว้ากอเพราะฉะนั้นก็คือกินลมชมนะครับรถไม่จอดให้ท่านนะฮะรถเราชมอย่างเดียวเลยนะครับรถ นำชมนะครับวันนี้เราก็จะมีบริการทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ฝั่งนี้นะครับจะเป็นในส่วนของฐานการเรียนนะครับ ecosystem นะครับคือระบบนิเวศนะครับซึ่งน้องๆนักเรียนนะครับก็จะได้มาศึกษากันนะครับเรามีจัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่นะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเราได้สันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งพระพาที่ประทับของพระองค์ท่านนะครับที่พระองค์ท่านได้มาทอดพระเนตรการเกิดสุริยุปราคาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับซึ่งพระองค์ทรงคำนวณไว้ล่วงหน้าสองปีว่าจะมองเห็นคราดจับเต็มดวงที่หมู่บ้านหว้ากอนะครับเราก็ ตรงนี้สันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งพระพาที่ประทับก็เลยมาจัดตั้งเป็นในส่วนของพระบรมราชานุสาวรีย์นั่นเองแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านข้างตรงนี้นะครับที่มีโดมสีเขียวๆนะครับตรงนี้ก็คืออาคารดาราศาสตร์และอวกาศนะครับซึ่งเป็นอาคารที่จะแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพองค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง และมีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะจำเป็นจะต้องได้รับการฟื้นฟูโดยทีมสหวิชาชีพนะคะ วันนี้ค่ะมีความรู้ในเรื่องของการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีน เพื่อฟื้นฟูระบบประสาทกล้ามเนื้อ รวมถึงกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ซึ่งวิธีนี้ค่ะได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกไปติดตามกันค่ะ
ปลายธันวาคุณแม่โทรไปบอกพาแม่ไปหาหมอหน่อยมือแม่ไม่มีแรงเป็นเฉพาะข้อมือข้างขวา แล้วแม่บอกว่าไปนอนทับ ตอนแรกไปหาคลินิกก่อนคลินิกเขาก็เลยแนะนำว่าสมควรจะเข้าโรงพยาบาลก็เลยพาไปหาหมอแผนปัจจุบันนัดให้ทำ ซี ที สแกนก็พบว่าเส้นเลือดสมองตีบเล็กน้อยหลังจากหาหมอแผนปัจจุบันมาแล้วเนี่ยตอนเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยเรารู้สึกว่าแม่เครียดแม่ไม่ไหวนะด้านจิตใจ แล้วเราจะทำยังไงให้แม่หาย
โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกคือภาวะสมองขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงทำให้สูญเสียการทำงานอย่างเฉียบพลันเป็นสาเหตุการเสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเฉลี่ย หกหมื่น รายต่อปีนอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยใหม่ปีหนึ่งประมาณ สามแสน คนหรือทุกสองนาทีจะมีคนป่วยเป็นสโตรกเพิ่มขึ้นหนึ่งคนจากคนเคยแข็งแรงมาตลอดกลายเป็นว่าต้องพึ่งพาคนรอบข้างอย่าว่าแต่ขายไข่ไก่หารายได้เลี้ยงชีพอย่างที่เคยเป็นมาขนาดหยิบช้อนกินข้าวด้วยตัวเองยังทำไม่ได้ นอกจากเจ้าตัวจะรู้สึกเป็นทุกข์อย่างถึงที่สุดแล้ว คนรอบข้างเองก็ร้อนใจ จึงต้องควานหาทุกวิถีทาง หวังว่าจะมีส่วนช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้บ้าง
คือมีชาวบ้านหลายคนหลายท่านด้วยความปรารถนาดีแนะนำให้ทานยาต้มยาหม้อให้ไปนวดกับหมอนวดโอเคคุณแม่ก็อยากทำทุกวิธีทางนั่นแหละค่ะแต่เราเป็นลูกอ่ะเรากลั่นกรองแล้วไม่เสี่ยงเลยก็เลยตัดสินใจปรึกษากับหมอแผนปัจจุบันว่าอาจารย์คะหนูอยากจะพาคุณแม่ไปหาหมอฝังเข็มไม่ทราบว่าจะได้ไหมคุณหมอแผนปัจจุบันก็บอกว่าโอเคได้ค่ะไม่มีปัญหาไม่มีข้อโต้แย้งคุณหมอสนับสนุนถ้าอะไรที่ทางคนไข้อยากทำ ก็เลยตัดสินใจพาไปหาหมอหมอจีนแพทย์แผนจีน
คุณป้าเนี่ยใช่ไหมคะตอนเขามาเนี่ยก็คือมือใช้การไม่ได้เลยขาเนี่ยก็ไม่มีแรงเหมือนกันเนื่องจากว่าคุณป้าเนี่ยมีสมองตีบก็คือมีรอยโรคสมองตีบทั้งสองซีกอะค่ะก็พอคุณป้ามาเราก็จะฝังเข็มปลุกสมองเปิดทวารเพื่อเราจะต้องรีบคืนหน้าที่การทำงานของสมองค่ะเวลาที่เราปักเข็มลงไปอะค่ะเข็มมันก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยทางร่างกายเนี่ยขยายตัวทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นพอสมองเนี่ยได้รับเลือดที่ไหลเวียนได้ดีขึ้นเนี่ยมันก็ฟื้นค่ะ
นอกจากอุปสรรคในการบังคับแขนขาแล้ว คุณป้าสุวรรณยังมีปัญหาในด้านการพูด การกลืนอาหาร และหลงลืม เรียกว่าผลจากการเจ็บป่วยทำให้เจ้าตัวแทบจะจำอาการทั้งหมดของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ
ไปหาหมอคุณหมอก็ดูมือตอนแรกมันงออย่างเงี้ย หงิกอย่างเงี้ย หงิกไปเลยอ่ะดียังไงก็ไม่ลงลูกๆก็พาไปหาหมอจีนสักประมาณสิบกว่าครั้งไงอ่ะหมอจีนก็รักษาก็ก็ฝังเข็มฝังอะไรมันก็หายไปเลยหมอเขาให้ทำนู่นทำนี่ก็ทำดูตอนแรกหนังยางก็รัดไม่ได้ตอนนี้ก็รัดได้ละหมอเขาสั่งยืดนี่ทำนี่นับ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 ก็นับแล้วก็ไปออกกำลังกายมั่งอะไรมั่งอ่ะไปรูดที่เสาอ่ะวันนึงอ่ะสิบครั้งอ่ะมันก็หายหมอเขาทำให้จนหายเลยอ่ะ
ซึ่งเจอคุณหมอครั้งแรกเนี่ยดูวิธีการว่าคุณแม่มือเป็นยังไงบ้างอ่อนแรงระดับไหนอาจารย์ก็ฝังเข็มให้คุณแม่แล้วก็กระตุ้นไฟฟ้าคุณแม่ไปทำเนี่ยรู้สึกว่าคุณแม่กลับมาเนี่ยมีกำลังใจที่อยากจะไปทำอีก อยากจะไปรักษาต่อเนื่องก็จะพยายามทำตามคำแนะนำของคุณหมอบอกเช่นคุณหมอพยายามบอกให้คุณแม่นับนิ้วนะคะกลับมาก่อนคุณแม่ก็จะต้องนับนิ้วคุณแม่ก็จะนอนนับนิ้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาทำกายภาพบำบัดแต่เราต้องค่อยๆทำ ซึ่งคุณแม่ก็พยายามทำตามที่คุณหมอแนะนำ
จากเข้ารับการฝังเข็มสัปดาห์ละสามครั้ง ลดความถี่ลงมาเรื่อยๆ จนในระยะเวลาประมาณสามเดือน อาการเริ่มดีขึ้นจนเกือบเป็นปกติ สมองกลับมาทำงานสอดประสาน สั่งการกลไกของกล้ามเนื้อซึ่งมีความสลับซับซ้อน ให้บังคับมือคู่เดิมหยิบจับวัตถุ มัดถุงขายของได้อย่างคล่องแคล่ว ราวกับไม่เคยล้มป่วยมาก่อน
ตอนนี้ถามว่าร้อยไหมก็เกือบร้อยอะค่ะต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเราดีใจที่พาแม่มานะณจุดนี้ได้ทำให้แม่หายทำให้แม่ดีขึ้นเรารู้สึกว่าเราดีใจอะที่เราพามาถูกทางคนในครอบครัวเราเป็นแบบนี้อยากให้พาไปรักษาเลยไม่ควรรออยากให้รีบไปรักษาโดยที่ไม่ต้องมาเสียดายเรื่องเงินทองเพราะชีวิตของพ่อแม่เราสำคัญที่สุดเราไม่สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อชีวิตหรือซื้อสุขภาพกลับมาได้เมื่อไหร่ที่ท่านมีปัญหาหรือมีความเจ็บป่วยขอให้รีบพาไปรักษา ก็หมั่นสังเกตมาสอบถามท่านว่าเป็นไงบ้างอะไรก็แล้วแต่ให้กำลังใจว่าเดี๋ยวจะหายเดี๋ยวจะหายท่านก็จะมีกำลังใจในการที่จะดูแลแล้วก็จะไปรักษาต่อเนื่องแพทย์แผนจีนอ่ะเป็นแพทย์ที่ได้มาตรฐานแล้วเราก็มีความเชื่อมั่นว่าสถาบันเนี้ยสามารถที่จะรักษาแม่เราหลังจากที่ฝังเข็มเสร็จก็คือยังไม่ได้ให้กลับนะคะให้คุณแม่นั่งรอแล้วกายภาพดูก่อนว่าโอเคไหมคือดูแลดีดูแลดีมากๆทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหมอ
มือเราทำอะไรไม่ได้หยิบอะไรไม่ได้หยิบไข่ยังร่วงเลยเสียหายแตกแต่ตอนนี้หยิบได้หมดทุกอย่างโอ้หมอเขาเก่งมากเลยถ้าหมอไปฝังเข็มมาอย่างนี้ไม่รู้เราจะหายหรือเปล่า
จริงๆที่เขามีกำลังใจเพราะว่าในครั้งแรกที่เราปักไปคือมันเห็นผลทันทีแขนที่ไม่มีแรงมันก็เริ่มกลับมามีแรงขึ้นคนไข้สโตรกอะค่ะก็คือจะต้องขยันแล้วก็ใช้ความพยายามเยอะมากแต่คุณป้าเนี่ยกลับมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะตอนที่รู้ว่าคุณป้าสามารถรัดหนังยางได้เป็นปกติก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะแล้วตอนที่คุณป้ามาเนี่ยมาเพื่อบอกเราว่าหายแล้ว
ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องกับต้นอ้อพัฒธิมาโกมลบวรกุลค่ะพี่พี่วัยเก่าคะเวลาที่เราพูดถึงโรคซึมเศร้านะคะบางครั้งเราอาจจะนึกถึงว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยจะเป็นโรคของคนวัยทำงานเพราะว่าทำงานเครียดมีความรับผิดชอบสูงมีปัญหาต่างๆมากมายนะคะก็อาจจะทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะแต่พี่พี่วัยเก่าทราบไหมคะว่าปัจจุบันนี้นะคะก็มีวัยเก๋าหรือว่าผู้สูงอายุค่ะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันค่ะและถ้าเรามีญาติหรือว่าคนที่เรารักป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเราจะดูแลท่านอย่างไรนะคะเพราะว่าเรื่องของสภาพจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะมีปัจจัยหนึ่งที่ดีต่อใจของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเลยก็คือเรื่องของการจัดบ้าน เราสามารถจัดบ้านให้ดีต่อใจของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าได้ค่ะแต่ว่าจะจัดบ้านอย่างไรนะคะวันนี้มาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรนวลวรรณทวยเจริญคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะถ้าพูดถึงสภาพแวดล้อมนะคะสภาพแวดล้อมแบบไหนที่ส่งผลทำให้ผู้สูงวัยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุอาจจะแตกต่างกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นวัยทำงานวัยรุ่นเนี่ยอาจจะเป็นความกดดันเนาะในสภาพการทำงานการเรียนต่างๆ แต่ว่าในผู้สูงอายุเนี่ยความกดดันก็เจอมาเยอะแล้วล่ะ น่าจะเป็นความเหงาความโดดเดี่ยวที่อยู่ในบ้าน
อืม
หรือว่าไม่ได้พูดคุยกับใครอย่างเงี้ยค่ะน่าน่าจะเป็นปัจจัยที่ที่ก่อให้เกิดโรคซึมเศร้ากับเขาได้นะคะค่ะ
ค่ะ อาเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ผู้สูงอายุป่วยเป็นโรคซึมเศร้าก็คือเหมือนอยู่คนเดียวไหมคะอ่ยู่คนเดียวบ้านดูเหงาๆไม่มี่สีสัน
ความโดดเดี่ยวใช ถูกทอดทิ้งใช ไม่มีสังคมไม่ได้พูดคุยกับใครเงี้ยค่ะ
อาก็กระตุ้นทำให้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้และสภาพแวดล้อมแบบไหนคะที่ถ้าเรามีผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะจะทำให้อาการของผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีอาการแย่ลงค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ แย่ลงเลยเนี่ยมีจิตแพทย์ท่านหนึ่งที่เคยเคยสัมภาษณ์นะคะท่านก็จะบอกว่าสมองคนเราก็แปลก
ค่ะ
ถ้าได้พูดได้คุยสารสื่อประสาทเนี่ยจะเป็นปกติ ดังนั้นเนี่ยถ้าบ้านหลังนั้นเนี่ยมีลูกหลานเต็มเลย แต่เขาไม่เคยได้คุยกันเลยอ่า
อา
ต่างคนเข้ามาในบ้านก็แยกเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งคุณแม่หรือว่าคุณยายเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ
อื ม อืม
ไม่ว่าเราจะแบบอยู่กันหลายคนแต่ว่าเขาไม่ได้เคยได้คุยกับใคร ไม่ได้เคยได้ให้ความสำคัญกับเขาเลย
อืม
สารสื่อประสาทยังไงมันก็ไม่เป็นปกติขึ้นมานะคะ เพราะนั้นสภาพแวดล้อมที่เขาโดดเดี่ยวอะค่ะ
อืม
นั่นเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญ
นั้นพูดถึงเรื่องของการปรับหรือว่าการจัดบ้าน
ค่ะ
ให้ดีต่อใจผู้ป่วยโรคซึมเศร้าค่ะเราควรจะจัดบ้านแบบไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะคะ ห้องพื้นที่ต่างๆในบ้านเนี่ยควรจะเปิดให้แสงธรรมชาติเข้า
อืม อืม
ให้ได้มากที่สุดนะคะ
เปิดหน้าต่างแบบนี้เหรอคะ
เปิดหน้าต่าง เปิดแสงหรือมีช่องเปิดขนาดใหญ่ ผู้ป่วยซึมเศร้า อัตราการป่วยซึมเศร้าเนี่ยของคนที่อยู่ในประเทศพวกฝั่งเยอรมันที่แบบพระอาทิตย์ตกตอนสี่โมงเย็นเนี่ยก็จะสูงกว่าเยอะกับคนที่อยู่ในเอเชีย
อืม จะมีแสงสว่างเหรอคะ
เยอะๆ ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยแสงสว่างช่วยได้นะคะ
โอ้
โดยเฉพาะในช่วงประมาณแปดโมงถึงสิบโมงนะคะ
อืม
ตอนเช้า
นี่มีงานวิจัยเลยใช่ไหมคะ
ทั้งงานวิจัยต่างประเทศแล้วก็ของตัวเองที่ที่ทำแปดโมงเช้าค่ะ
อืมค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงบอกคุณป้าคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปออกไปเดินเล่นกับหนูข้างหน้าบ้าน
ค่ะ อา
เพื่อได้รับแสงแดดตอนเช้าประมาณแปดโมงถึงสิบโมง ปัจจุบันแต่ว่าในประเทศไทยนี่ยังไม่ได้มีการ ทำกันโดยการยอมรับซะ ส่วนในส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยมีการเขาใช้ หลอดไฟประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะเป็นหลอดที่มันมีความเข้มของแสงแสงสว่างเนี่ยค่ะ
อืม
ที่เอามาโดนหน้าของเราหรือตาของเราในช่วงความเข้มประมาณสัก ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นลักซ์ช่วงตอนเช้าเช่นกันนะคะ ก็เป็นหลอดประเภทหนึ่งก็ช่วยเยียวยา
ก็คือเปิดฉายที่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเลยเหรอคะ
เปิดใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าในประเทศไทยเรายังไม่ได้มีการวิจัยอย่าง
อ๋อ แพร่หลายนะคะเออ
ใช่ใช่ก็อาจจะต้องต้องต้องมีการวิจัยการศึกษาต่อไปก่อน
อืม
แต่ตรงนี้ก็ถ้าใครจะลองทดลองใช้อะไรเงี้ยก็มีมีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นแสงมีมีส่วนช่วยแน่นอน
ค่ะและอย่างเรื่องของผนังบ้านล่ะคะ
สีมีผลนะคะ
อืม
สังเกตอะไรไหมเวลาเราไปโรงพยาบาลจิตเวชต่างๆณปัจจุบันนะนะคะหรือโรงพยาบาลที่เขามีการตกแต่งที่
ค่ะ
concern เกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมเยียวยาสีที่ควรใช้สำหรับผู้ป่วยซึมเศร้าก็คือสีเขียว
ทำไมถึงเป็นสีเขียวคะ
อืมสีเขียวอะค่ะไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยต่างประเทศหรือว่างานวิจัยในประเทศที่อาจารย์ทำเนี่ยนะคะมันจะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เวลาเรามองอะไรที่สีเขียืวมันอาจจะเกิดจากใบไม้ก็ดีเหมือนเหมือนเราได้มองอะไรที่เป็นธรรมชาติ
อ ม อ้อ ธรรมชาติ
ใช้สีเขียวทำให้ความรู้สึกของคนหรือแม้กระทั่งเสื้อกาวของคุณหมอเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ผนังในโรงพยาบาลใช่จะทำให้ความเครียดเนี่ยระดับความเครียดเนี่ยลดลง
ผ่อนคลาย อื
มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ไปมีผลกับอาการตึงเครียดต่างๆของของผู้ป่วย
ม อ้อ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากสีเขียวแล้วมีสีอื่นอีกไหมคะ?
สีที่ห้ามใช้นะคะสีแดงอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรเลยสีแดงเนี่ยไปกระตุ้นอาการเครียดไม่ว่าจะคนปกติเราเห็นสีแดงเนี่ยผนังแดงๆใหญ่ๆเราก็
อืม มันดูแบบร้อน ๆ นะคะอืม
ร้อนแรงหรือว่าตกใจ
ค่ะ
มันก็อาจจะไปกระตุ้นความเครียดของคนปกติก็เป็นแล้วค่ะอันนี้ก็ก็ก็ไม่ควรใช้
สีแดงไม่ควรใช้นะคะ
ใช้สีดำสีที่มืดๆเงี้ยค่ะก็ก็มันก็ไปก่อให้เกิดความรู้สึกที่อึมครึมแล้วก็ทำให้เขาวนอยู่ในเรื่องเก่าๆของเขาได้นะคะ
เออ อืม ใช้สีสันสดใส สีเขียวนะคะ
สีเขียวสีเขียวใบไม้อย่างเงี้ยค่ะสีเขียวไข่กา
อา ค่ะ อืม
รีแลกซ์ผ่อนคลาย
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ช่วยได้
แล้วอย่างต้นไม้ส่งผลต่อสุขภาพของผู้ป่วยซึมเศร้าไหมคะ?
อืม ไม่ว่างานวิจัยทั้งในและต่างประเทศนะคะอย่างมี University of Cardiff ที่ที่ประเทศอังกฤษใช่ไหมคะว่าเขาเอาผู้ป่วยสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็เป็นผู้ป่วยซึมเศร้าเขาก็ให้ยาฟลูออกซิตินไปกลุ่มนี้ก็กินยาอย่างเดียวอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าเช่นกันอาการเท่ากันแต่เขารักษาโดยการที่ให้ยาฟลูออกซิตินบวกกับการเลี้ยงต้นไม้
อืม อ
อืมื
ม
เชื่อไหมว่าสองกลุ่มเนี่ยมีอาการการลดยาแตกต่างกันกลุ่มที่ให้ยาฟลูออกซิตินบวกต้นไม้อะค่ะลดได้เร็วกว่ามาก จนกระทั่งเขาเริ่มจะใช้ต้นไม้ในการรักษาผู้ป่วยซึมเศร้าให้ให้เอาไปแบบช่วยเลี้ยงดู
อืม เอาไปปลูกนะคะ
นะคะ
มีกิจกรรมให้ทำ
ใช่ ใช่ต้นไม้เนี่ยมันไม่เพียงแต่ทำให้ก่อให้เกิด สีเขียวกับเราเนาะมันทำให้เรารู้สึกเพราะต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นข้างในข้างในบ้านปลูกเนาะหรือว่าเป็นข้างนอกบ้านก็ได้อย่างข้างในบ้านเนี่ยเราปลูกทุกจุดเนี่ยหรือว่าจุดที่มันดึงความรู้สึกเราเนาะมันเหมือนอยู่กับสิ่งที่มีชีวิตอย่างหนึ่งใช่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มันร่มรื่นนะคะ ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยก่อนที่เขาจะคิดทำอะไรตัวเองเขาหันไปเจอต้นไม้เรารดน้ำซะหน่อยมันก็เป็นการดึงจุดสนใจแต่แต่เราจะมีสิ่งที่เราต้องดูแลแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นไม้ข้างนอกเนี่ยมันก็เดินออกไปปั๊บมันจะมีกลิ่นดินอ่ากลิ่นดินเนี่ยเขาก็วิจัยกันในหลายๆพื้นที่นะคะว่าแบบกลิ่นดินเนี่ยช่วยทำให้ลดความเครียดความกดดันได้มันช่วยหมดนะ
อา อืม อ
ช่วยทำให้ความคืวามรู้สึกมันเป็นไหมคะเวลาฝนจะตกหรือฝนตกอ่ะแล้วเราได้กลิ่นดินอ่า
ม ค่ะรู้สึกแบบได้กลิ่นดินหลังฝนตกแบบนี้นะคะรู้สึกแบบสดชื่น
ใช่
รู้สึกผ่อนคลายอา
ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถช่วยผู้ป่วยให้เหมือนกับ
ผ่อนคลายได้นะคะ
ผ่อนคลายได้นะคะค่ะอืมค่ะ
อืม ค่ะ แล้วเรื่องของความปลอดภัยล่ะคะ สำคัญไหมคะ?
สำคัญที่สุดเลยสำหรับผู้ป่วยที่มี
อืม
มีภาวะตรงนี้
ค่ะ
ปัจจัยทุกอย่างค่ะในบ้านที่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยและสามารถที่จะก่อให้เกิดการทำร้ายตัวเองเนี่ยป้องกันให้หมด บางครั้ง
อืม
เท่าที่เคยเข้าไปลงพื้นที่อะไรเงี้ยค่ะในโรงพยาบาลจิตเวชบางบางแห่งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอาจารย์โอรู้ไหมว่ากระจกห้ามใช้เด็ดขาดมีผู้
กระจกนี่คือหมายถึงว่ากระจก
กระจก
ในห้องอย่างเงี้ยเหรอคะในบ้านเงี้ยเหรอคะ
ใช่ในห้องในบ้านในโรงพยาบาลในห้องน้ำ ผู้ป่วยบางคนเนี่ยค่ะก็ทุบกระจกทำลายตัวเองอะไรเงี้ยทุกรูปแบบของการทำลายตัวเองต้องป้องกันหมด
เขาจะทำหมดเลย
เขาจะทำหมดเลยสายยางที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
โอ้โฮ
เขาก็เอามาพันคอ
อืม
ถังน้ำเนี่ยค่ะเขาก็เอาหัวไปจุ่มหรือแม้กระทั่งตัวที่เป็นเหมือนกับว่าลูกกรงเขาก็เอาผ้าไปผูกเพื่อจะพันคอ
โอ้โฮ
อะไรแบบนั้นหรือแม้กระทั่งซ็อกเก็ตต่างๆที่อยู่ตามบริเวณ เสาไฟอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเราต้องเก็บให้หมด
ค่ะ
built-in ให้หมดนะคะเพราะเขาจะเอามือเข้าไปจิกจิ้ม
คือเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อทำร้ายร่างกายตัวเองให้ได้
ใช่ ใช่ใช่อันนี้แบบก็เป็นประสบการณ์จากการลงพื้นที่ในการวิจัยอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็บางทีเราไปปรับบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็ได้รับประสบการณ์เหมือนกับเราก็แลกเปลี่ยนกันเนาะก็อันนี้เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างต้องระวังที่สุด
อืม อืม เรื่องความปลอดภัยเลยนะคะ
ใช่ผนังโล่งๆมุมต่างๆเก็บให้หมดต้องเป็นนวมอะไรแบบนี้ค่ะบางทีเขาเอาหัวไปโขกเพื่อทำให้เกิดริ้วรอย
อืมก็คือต้องแบบเหมือนเป็นแบบนี้เลยนะคะคือนุ่มๆทุกอย่างคือคมทุก
พยายามทุกอย่างให้ใช่
คือความคมในบ้านต้องไม่มีเลย
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับผู้ป่วยค่ะค่ะก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
อาจารย์คะและ
ค่ะ
ตู้แห่งความหวังล่ะคะคืออะไรคะ
จิตแพทย์ชั้นเหนือนะคะเขาบอกว่าเเขาใช้วิธีการรักษาที่แตกต่างจาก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 จิตแพทย์หลายๆท่าน
อืม ค่ะ
กับผู้ป่วยซึมเศร้าอย่างเช่นว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้แค่ยากับต้นไม้นะอย่างที่รู้กันนะแต่ว่าเขาใช้สิ่งที่เรียกว่ากล่องกล่องความหวังคือเขาให้ผู้ป่วยซึมเศร้าไปอะค่ะแต่ก็เป็นกล่องกล่องนึงนะคะบอกว่าอ่ะสองอาทิตย์กลับมานะช่วยใส่สิ่งที่มีความสุขเจออะไรมีความสุขใบไม้อะตัวหนังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าแอบชอบผู้หญิงคนนึงเอาไปเอาผมเขาอะไร
เอารูปเขามา
อะไรอย่างเงี้ยใส่ลงมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังทุกๆสองอาทิตย์
อา อื
ปรากฏว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ที่ที่จิตแพทย์ท่านนั้นทำอะค่ะมีมีอาการลดยาได้เร็วขึ้นเขาก็เลยว่าเอออาจารย์โอืลองไหมลองใส่ความสุขให้ให้กับผู้ป่วยซึมเศร้าเออใช่เราก็เลยคิดว่าเราสถาปนิกเนาะเราก็ทำตู้เลยเออในห้องรับแขก
ม อ ม คุณยายท่านนี้ ทำเป็นตู้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็ทำเป็นตู้ในห้องรับแขกให้ให้เขาอะค่ะแล้วก็เป็นตู้แล้วก็อะไรที่มีความสุขคุณแม่คุณย่าคุณยายตอนนั้นเป็นเทพีสงกรานต์อะไรเงี้ยเอาลูกมาใส่เนาะ
อ๋อ ค่ะ อืม อาเอามาให้ท่านดูอย่างเงี้ยนะคะอืม
รับปริญญาเออเอามาใส่ตู้อันนึงอยู่ในห้องรับแขกหรือในห้องนอนก็ได้นะคะก็จะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้เขา
ค่ะ มีความสุขนะคะ
เห็นมีความสุขอะมีความสุขนะคะ
อืมแล้วก็อาการซึมเศร้าก็จะดีขึ้น
ค่ะ ก็ไม่รู้ดีขึ้นมาแต่คงมีความสุขมากขึ้นมากๆเลย
อา
ค่ะ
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 และนอกจากที่เราจะปรับสภาพบ้านแล้วนะคะอยากให้อาจารย์แนะนำสักนิดหนึ่งนะคะว่ามีส่วนไหนบ้างที่เราสามารถปรับได้อีกนอกเหนือจากการปรับบ้านค่ะ
จริงๆแล้วนอกจากสภาพแวดล้อมภายในบ้านเนาะก็สภาพแวดล้อมนอกบ้านก็มีส่วนช่วยอย่างที่
อืม อืม
เราเล่าให้ฟังว่าต้นไม้ถ้าเราปลูกเยอะๆเนี่ยก็เป็นส่วนดีนอกจากต้นไม้แล้วอะค่ะที่บอกว่าเราได้ได้กลิ่นของดินใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายนอกจากกลิ่นของดินแล้วเสียงของน้ำอืมก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายได้มากใช่มีรายงานวิจัยทั้งในและต่างประเทศนะคะบอกว่าเสียงของต้นืไม้
อืม ค่ะ อื ม สบายใจ นะคะอืม อ ม
เอ่อเสียงของน้ำเสียงของต้นไม้นกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
สามารถช่วยในการแบบเหมือนเป็น sound therapy นะคะได้ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมภายนือก
ค่ะ อ ม
แค่มีสวนหย่อมเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะมีการมีน้ำมีน้ำพุมีอะไรตางๆมีน้ำไหลได้กลิ่นดินหรือแม้กระทั่งพืชพันธุ์ที่เอามาปลูกพืชพันธุ์บางชนิดเนี่ยมีกลิ่นที่ค่อนข้างทำให้รู้สึกเย็นผ่อนคลายเช่นบลูฮาวายอะไรอย่างเงี้ยโรสแมรี่
อื่ ม ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยค่ะหรือแบบ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าพอเราไปนั่งอยู่ใต้ร่มเงาไม้ในบริเวณนั้นเป็นมุมอะค่ะมันก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เราก็อาจจะช่วยลดความเครียดแล้วก็เขาก็จะมีความสุขมากขึ้นเรายังเป็นเลยเนาะ
อืม อืม ค่ะ เนาะ เรายังเป็นค่ะใช่ค่ะ
เออผู้ป่วยซึมเศร้าก็น่าจะช่วยได้เช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ฝากช่องทางต่างๆไว้สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ในเรื่องของการปรับบ้านสำหรับ เอ่อ ผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของการปรับบ้านแล้วค่ะ คุณผู้ชมคือเรื่องของการทำความสัมพันธ์ที่ดีในบ้านนะคะ ให้มีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ให้ความรักซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในบ้านของเราเนี่ยดีขึ้นได้เหมือนกันค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นวลวรรณ ทวยเจริญค่ะ ที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้ค่ะ คือรายการสูงวัยวาไรตี้ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี และถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากเข้าร่วมกิจกรรมในรายการ หรือว่าให้รายการนำเสนอเรื่องราวอะไร สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ค่ะ วันนี้ต้นอ้อและอาจารย์นวลวรรณหมดเวลาแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ